ครึ่งวันแล้วนะคะลูกค้า ครึ่งวันเราได้เครื่องบนลงมาหมดแล้วนะคะ วันนี้ค่อนข้างจะรื้อไวหน่อยเนาะ นี่นะคะ เรามาดูไม้สวยๆกันเลย ไม้หลังนี้ บอกเลยนะคะ ลูกค้าหนามาก หนามากนะคะสำหรับสักทองเรานะคะ โอ้โห หนา3 เซนนะคะ ลูกค้า4 เซนนะคะ ลูกค้าหนามากๆเลยนะคะ จะอยู่ที่หน้า9นะคะ หน้า9หน้า9หน้า12นะคะ นี่นะคะลูกค้า สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ มาก นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ สำหรับไม้หลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป ขายรวมกับที่ร้านนะคะลูกค้านะที่ร้าน ก็มันยังไม่มีเวลาขายเลยนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะไม้สวยๆเลยนะคะ อันนี้เสาชุดนี้จะส่ง นะเอามา เสาชุดนี้จะส่งอยู่ที่ โคราชนะคะ ชุดนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้เลย ยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ให้พี่เขาไปเลยนะคะ
นี่ถ่ายก่อนไหม
ไม่ ถ่ายไปเลย นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย พื้นชุดนี้หนามาก12มั้ง น่าจะอยู่12นี่นะคะ ยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ชุดนี้จะยาวทั้งหมดคือ6 เมตรนะคะลูกค้า6 เมตรนะคะ นี่เลยนะคะ สวยๆเลย อันนี้จะอยู่ที่หน้า9นะคะ หน้า9หน้า9จะหนาก็แบบ4 เซนเลยนะคะ3 เซนครึ่ง4 เซนกันไปเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ พื้นสวยมาก พื้นสักนะคะ ลูกค้า พื้นสัก
สองสามแผ่นนี่ไม้ต้น
เอาทั้งต้นเลย ทั้งต้นเลื่อยอะ สวยมาก สวยมาก นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า วันนี้เรากะเสร็จนะคะ ลูกค้านะ วันนี้เสร็จ เพราะว่าบ้านแบบบ้านโบราณนี่ค่อนข้างจะรื้อง่ายนะคะ ไม่มีหน้าต่าง มีแต่ฝาซึ่ง ฝาก็คือพื้นเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้คือฝาหนานิ้วนะคะ ฝาหนานิ้วต้องไปขายเป็นพื้นนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ อ่ะพี่ดาว
เนี่ยข้าง โอเคโอเคโอเควางวาง เออค่ะพอไม่เป็นมั้ง ขยันเนี่ยเรา
นี่นะคะ
โง่จริงเลยคน
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านนะคะ ลูกค้านะ ไม้สึกกับไม้สวยๆนะคะ